แกะสไปรอน
เนี่ยขาดเนี่ย อ่ะ
ตัวไหน
ก็นี่ขาดหมดเลยนะ
อ๋อ
จริงๆมันจะติดกันตัวเนี้ยมันติดกันนะเนี่ย
อ่า
ไปแล้วเนี่ยขาดจากกัน
อ๋อ นี่แต่ไม่ดังใช่ป่ะ
นี่ครับขาดจากกันเลย
อ๋อเป็นเพราะเราหมุนหรือว่าไง
ใช่ครับดูการใช้งาน
อ๋อ
ไม่แน่นอนหรอกพวกเนี้ยเพราะว่ามัน
นี่เราเปลี่ยนสายนี้ใช่ป่ะ
เปลี่ยนทั้งชุดนี่เลย
อ๋อ
<laughs> เนี่ยครับ
อ๋อถ้าเปลี่ยนเฉพาะสายไม่ได้เหรอ
มันไม่มีนะครับมันไม่มีขายเนี่ยมันจะเริ่มขาดเนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เนี่ย
แล้วที่มันโชว์แอร์แบ็กก็ตัวนี้เหมือนกัน
ทราบไม่เห็นปะ
ใช่ไหม
ใช่ เนี่ยขาดแล้วเนี่ย ไอ้ตรงแดงมันอยู่ข้างในไงมันจะขาดเนี่ย
อ๋อ คือทุกคันต้องเป็น ใช้งาน
ถูกต้อง ใช้งานนานๆเข้าก็เปลี่ยน
นี่ก็เอาไปทำอะไรทิ้งอย่างเดียว
ทิ้งอย่างเดียวครับทำอะไรไม่ได้
อ๋อ
เพราะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะบักกีได้เห็นป่ะ เป็นอย่างเงี้ย มันจะบักกียังไงอ่ะ
มันทำแบบน็อกดาวน์มาใช่ไหม
โอ้ยขอบคุณครับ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 
เออ
นั่นแหละ
ทำแบบน็อกดาวน์มาใช่ป่ะ
ใช่ครับมันจะมาเป็นตัว โอ้
โอเค